ชื่ออะไรมั่ง
ชื่อแรกที่เกิดมาทุกคนกดตะกร้าไปด้วยนะหนูขายของอยู่นะ ไปเวียดนามวันที่16นะคะทุกคนมีคนถาม
ถึงเวียดนามกี่โมง
ว้าย
อะไร
114ออเดอร์
เออ หอมไหม
ฮะ
หอมไหม
ก็ได้
200กับ
200 กราบฝ่าพระบาทแม่เอาสิ200ออเดอร์จะกราบฝ่าบาทาแม่
พระบาท เออ
อัดไม่ทันไม่ต้องแอปไม่ต้องแอปฉันรู้เพราะคุณอัดกันมาตลอด ไม่ต้องแอป
ไม่มีคำว่าไม่ทันหรอกพวกนี้ไวจะตาย
อย่ามาแอป
อืม
จะเล่าเรื่องอ๋อจะไล่ชื่อให้ฟังว่าชื่อแรกเกิดมาชื่ออะไร ชื่อแรกชื่อเด็กหญิงมีนาทูรูโกซารี
ทูลูกอนซาลี่
ก็พูดถูกแล้วไงอ่ะ
ถูกที่ไหนมึงบอก
พูดถูกแล้ว
โอเคถูก
ชื่อต่อไปเด็กหญิงอะไรวะ อภิญญาศรีรัตนอาราม
อืม
ชื่อต่อไป เด็กหญิง นฤมล ศรีรัตนอาราม ชื่อต่อไป เด็กหญิงมีนา สุประภัสสร ชื่อต่อไปนางสาวรินาฉัตรอมรชัย
ห้าไหม
นั่นแหละ5ชื่อ3นามสกุล ว่าไง
ได้ ได้อยู่
อะไรชื่อนั้นไปไหนอ่ะ
ชื่อไหน
อ๋อขาดไปชื่อหนึ่งคุณมั่ว
อะไร
ขาดไปชื่อหนึ่ง
ชื่ออะไร
พัชรพรศรีรัตนาราม6ชื่อ3นามสกุล
เออ
พัชรพรก่อนแล้วค่อยมาเป็นมินนา แล้วค่อยมาเป็นรินา
อืม
คือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะไม่ ทนไม่พูดเยอะ เนี่ยที่ไลฟ์เนี่ยคือพูดเยอะที่สุดแหละ เพราะมันนั่งเงียบไม่ได้ไง
อืม
คือพอไลฟ์มันก็เงียบปากไม่ได้ไงมันก็เลยต้องพูด
กี่ออเดอร์แล้ว
คืออยากโดนกราบ
<laughs>
โหอีกไกลอีกไกลคุณไม่โดนกราบหรอก
เท่าไหร่
124เอง
โอ้ยอีกแค่70กว่าออเดอร์เองจิ๊บจิ๊บ
ได้ไหมอีก70กว่าออเดอร์
ได้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวก็ได้
<coughs> ทุกคนกดตะกร้ากันด้วยนะอย่าลืมถ้าอยากดูกราบฝ่าบาทาอุ้ยเพิ่งจะ130เองน่าจะไม่ได้กราบแล้วล่ะ
อีก70อีก70นิดเดียวเองอีก70
<laughs> กดตะกร้าได้นะทุกคนวันนี้มันลดราคาเยอะมากเลย
ทุกคนต้องช่วยกันกดนะมีนาแบบ
ครีมกันแดดอะ
จะได้กราบแม่นะจะได้แบบ ขอขมาแม่เผื่อทำอะไรที่แบบ ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอ้ยเขาบอกว่า คนเราเนี่ยในปีหนึ่งหรืออะไรเงี้ยจะต้องมีวันหนึ่งที่กราบขอขมาแม่ตัวเองนะแม่เนี่ยขอขมายายปีหนึ่งไม่รู้กี่หน
เพราะว่าทำผิดทุกวัน
ไม่ ไม่ใช่ทำผิดทุกวันก็ไม่ได้อยู่กับเขาบางทีเราอ่ะพูดอะไรแบบอาจจะแรงไปโดยที่ไม่ได้เจตนาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีใช่ป่ะ
<laughs> เพราะว่ายายชอบบิวอารมณ์เนี่ย
คือยายมึงแบบชอบทำให้กูอารมณ์ขึ้นไง
ทุกคนช่วยกดตะกร้าด้วยนะคะขอ200ออเดอร์นะรังสิตร้ายทุกคนจริงไหมไม่จริงหรอกไม่ใช่เรื่องจริงที่คุณพูด รีวิว cast ซีรีส์ได้ไหมครับอ๋อ ก็ <laughs> จะเล่ายังไงดี
เขาให้ทำอะไรอ่ะ
ก็ คือไปถึงเขาก็จะมีรอบแรกที่ให้เข้าไปแบบว่าดูหน้าตาดูอะไรแล้วก็แนะนำตัวเฉยแล้วเขาก็จะให้เข้าไปครั้งละ10คน
อืม
พอใน10คน เขาก็จะ แนะนำตัวเสร็จ10คนเขาจะพูดเบอร์ว่าเบอร์ไหนที่ได้ไปรอบต่อไป
อืม
แค่นั้น ก็ หนูก็เข้าไปพูดโน่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเบอร์นี้เบอร์นี้ไปรอบต่อไปก็คือหนูกับอุ้มได้เข้าไปทั้งคู่ พอรอบสองก็คือให้ทำการแสดงแล้วทีเนี้ย
อืม
เป็นการแสดงที่ยากด้วยนะ
อืม
ยากเลยอะแต่หนูทำได้ดีมาก
เขาบอกหรือเองบอกเอง
หนูพูดจริงหนูไม่ใช่คนหลงตัวเองเขาอึ้งกันทั้งห้อง
<laughs>
พูดจริงนะแม่ต้องได้เห็น <laughs> นั่นแหละแล้วก็ พอเล่นเสร็จเขาก็จะมีคนที่เขาอาจจะมาบอกว่าให้อยู่รอบที่3อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็มาให้หนูอยู่ รอรอบที่3
อุ้มอ่ะ
แต่อุ้มไม่ได้อยู่นะทุกคนอุ้มไม่ได้อยู่แล้วก็ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้ไปรอบ3จะตกรอบนะทุกคน
อืม
หมายถึงว่าเขาคนที่อยู่รอบที่3เนี่ยเขาเหมือนมีอะไรที่อยากดูเพิ่มอยากเห็นเราทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยอยู่รอรอบ3ตอนแรกอุ้มก็รอเป็นเพื่อนแต่ว่ามีต้องไปเล่นฟิตเนสไอก็เลยอยู่เป็นเพื่อน
อืม
พอเข้าไปรอบที่3เนี่ยเขาก็ คือรอบแรกอ่ะหนูคือเบอร์หนูกับอุ้มอ่ะมันอยู่ติดกันก็ต้องเล่นด้วยกันใช่ไหมล่ะ รอบ2อ่ะแต่พอรอบ3ก็คือเขาบอกให้หนูอยู่ต่อเข้าไป เขาก็ ให้หนูลองเล่นคู่กับคนอื่นอะไรเงี้ย แต่พอ รอบ3เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอเล่นคู่กับอีกคนนึงก็เขาก็บอกเขาก็แค่นั้นเหมือนเขาแค่อยากดูเพิ่มเติมเฉยๆว่า เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็กลับบ้านก็คือคนที่เข้ารอบที่2และรอบที่3เนี่ย รอประกาศผลผ่านหน้าเพจทั้งหมดนะคะเหมือนกัน
วันไหนอ่ะ
ไม่ได้บอก ประมาณนั้น
แล้วความรู้สึกของเราเนี่ย มันรู้สึกว่าเราจะได้หรือไม่ได้
คือของพวกนี้มันไม่มีอะไรตายตัวเราเล่นดีมากไม่ได้หมายความว่าเราจะได้มันมีตัว
ไม่หรอกอันนี้ไม่เกี่ยวไงไอ้หมายถึงความรู้สึกของเราอะบางคนมีความรู้สึกของตัวเองนะว่า
หนูรู้สึกว่ายังไง เราไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ หมายถึงว่า หนูรู้สึกว่าหนูทำโคตรดีแล้วหนูก็ตรง character ด้วย
อืม
แต่บางครั้งซีรีส์พวกนี้เขาก็ บางทีเขาก็อยากได้เด็กที่แบบจะไปอยู่ในสังกัดเขานึกออกปะ อะไรแบบเนี้ยพอมันเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะก็ไม่แน่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
อืม
มันก็มีตัวแปรหลายอย่างมันไม่เกี่ยวว่าเราโอ๊ยเหมาะหรือมันเขามีหลายอย่างให้เขาต้องตัดสินใจ
มันมีเหตุผลอีกหลายร้อยอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจ
ใช่ นะคะ
ตามนั้น กดตะกร้าด้วย
กดตะกร้าด้วยทุกคน
150ยัง
ไม่คาดหวังหรอกทุกคนเฉยๆคือเหตุการณ์แบบเนี้ยเคยผิดหวังมานับไม่ถ้วนละ
เออ
ชินละ153แล้ว
ได้รับกราบแน่ อีก47เอง เร็ว
ไปสายอินฟูไหมคะอยากไปทุกสายเลยพี่อะไรที่ได้ตังค์อะ
กดตะกร้าก่อนดีกว่าก่อนอื่น
กดตะกร้าก่อนตอนนี้กำลังหาเงินจากการขายของอยู่โอเคไหม155เองดูหนืดหนืดและสงสัยจะไม่โดนกราบ
อีก45เองเร็วสานฝันให้แม่กันเลย
ไม่รู้ว่าจะไหวไหมคอเริ่มแหบแล้วถ้าออเดอร์มันไม่ค่อยเตื้องเท่าไหร่ <laughs> รัคนาอะไรอะอะไรเนี่ย <coughs> เฮ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะทุกคน ไข่มุกออร่ามากขอบคุณมากค่ะอย่าลืมรอดู
EP ต่อไป
EP ต่อไปวันพุธนี้นะ
200ยัง
94แล้วตายห่าแล้วกูได้กราบแน่ทีนี้
อุ้ยอีกหกอีกหก
คุณพระช่วย
อีก6ออเดอร์เอง
กราบเสร็จลงไลฟ์เลยนะ หมดแรงพูดละ
พี่บุ๊ก นะ
สอนแม่กุหลาบตบหน่อยไม่ได้หรอกนางเอกอะ
อืม
มาดุร้ายได้ยังไง แคปยอดขายด้วยได้คุณพี่ อีก6ออเดอร์เท่านั้นเองอะ
เร็วอีกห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 กเดี๋ยวเตรียมกัน
เตรียมตีนแล้ว
เตรียมรูปกัน
95แล้วตอนเนี้ย พี่มีนคิดถึงพ่อไหมไม่คิดถึงนะเขาเรียกว่าอะไรอะนึกถึงอะมี นึกอะมีแบบนึกอะตายหรืออยู่วะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้แต่ไม่ได้แบบ
อืม
โอ้ตายแล้วฉันคิดถึงพ่อฉันจะร้องไห้แบบเนี้ยไม่มี feel นั้นไม่มี <laughs> แบบพ่อหนูอยู่ไหนกันเนี่ยหนู ดาวเดียวเหลือเกินไม่มีแบบนั้น ไม่มี จะรู้ว่าเรื่องจริงมันชินแล้วอ่ะมันแบบมันคือพี่จักรมาส่งแล้ว คลินิกพี่มีนอยู่แถวไหนคะอยู่ตรงนวลจันทร์เลียบด่วนรามอินทรานะคะทุกคนแวะเข้าไปทำได้ช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมาก ทั้ง Baby Face Bomb
บอกชื่อ
ระเบิดไขมันที่หน้าแบบให้หน้าเรียวเล็กแล้วก็มีฟิลเลอร์ปากใดๆมีหมด
บอกชื่อคลินิกด้วย
drip ผิวอะไรอย่างเงี้ย คลินิกคาริสคลินิกสาขานวลจันทร์เท่านั้นค่ะ <laughs> มาเปิดคลินิกที่ขอนแก่นหน่อยค่ะว่าให้ไปทีละ step อาจจะไปถึงก็ได้
อืม
ขอชื่อสูตรผิวสูตร drip ผิวนะคะสูตรวาสนาผิวมีนานะคะไปทุกอาทิตย์รับรองว่าผิวขาวกระจ่างใสขึ้นแน่นอนออร่า วันนี้ปากไม่ฉ่ำเลยไม่เป็นไรค่ะ อ้าว98แล้วเนี่ย
อีก2ออเดอร์
ขอมุมกล้องสวยๆตอนกราบบ้าอะไรกันเนี่ยพวกคุณจะเอาไปทำอะไรกัน
อีก2ออเดอร์เดี๋ยวคุณเตรียมนั่งก่อน
ไม่จะไปล้างมือแม่มาพูดก่อน
นี่ กูจัดที่ก่อน
มือเลอะได้ฟุกุหมดแล้ว
จัดที่ก่อน
นอยอ่ะ บ้าอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณทุกคนนะ ที่กดจนถึง200ออเดอร์
ยังไม่ถึง
อีก2เองถึงอยู่แล้วยังไงก็ถึงอยู่แล้ว ใช่ไหม ถึงอยู่แล้ว200ออเดอร์เดี๋ยว
ถ้าไม่ถึงยายแหม่มก็แอบกดข้างหลังเลย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกข้าไม่กดหรอกข้าเชื่อใจ FC เองว่าเขาต้องกดให้ถึง200ออเดอร์เว้ย
อุ้ยใครเลยอ่ะ
มึงนั่นแหละ
<laughs> ครบแล้วอย่ามารู้ดีไม่เอา
ดูดิครบยัง
ครบแล้ว <laughs> เปิดเพลงค่าน้ำนมด้วยอ่ะเดี๋ยวเปิดด้วย <laughs> เดี๋ยวเปิดเลยไม่ต้องไปใส่ซาวคอยดู ตายแล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย มีค่ายได้หมดไม่ใช่ค่ะค่าน้ำนม
นี่เหรอ
ค่าน้ำนม ไวยพจน์
โอ้โห ไม่ไหวนะไป
นี่ไงนี่ไง
มันต้องมีคนอื่นร้องสิ โอ้ โห ยังจะไปบวช อันนี้มันจะไปบวช
ไม่นี่แหละเพลงค่าน้ำนม
เพลงนี้เขาจะไปลาบวชอยู่เห็นนะ
ไม่ลองฟังก่อน
อ่ะอิ่มอุ่นอิ่มอุ่น
โอ้ยมีเลือกเพลงอีก
เอ้าอันนี้มันแบบไวยพจน์ลาบวชเลยค่าน้ำนมเนี่ย
เพราะเรื่องทุกคนรอก่อนล้าง
เออ
อิ่มอุ่นเนาะ
เออ
โอ้โหไม่เอาหรอก
กลัวร้องไห้
มาบิวอะไรแบบนี้ <laughs> อิ่มใจสบายท้อง โอ้ยมันจะมีไหมเนี่ยเพลงแบบนี้
มีโถเขาเปิดทุกปีวันแม่
อิ่มอกอิ่มใจไวยพจน์มาไวยพจน์ไปอะไรเนี่ยไม่เอา
อิ่มอุ่นดิ
อิ่มอุ่น
อิ่มอุ่นพยากรณ์
ใช่เหรอ
ไม่ใช่อิ่มอุ่นเฉยๆ
เอาแล้วทำไมมันไม่มีชื่อขึ้นมาเลยล่ะ
นี่
ค้นหาอ่ะอิ่มอุ่น
สุบุญเลี้ยงหรือเปล่า นี่ไงอิ่มอุ่นที่มีเด็กนอนอ่ะ
ตายแล้วกูอะไรกันเนี่ย อ่ะ
อะไรนะ
ใช่เหรอเพลงนี้
มึงฟังก่อนมึงฟังก่อน
<laughs>
ก่อนนี่แด่ผู้เป็นแม่ด้วย
อะไรกันเนี่ยน้ำตาเล็ดแน่ไม่เล็ดหรอกค่ะวันนี้มันติดคำไปแล้ว
นี่
มีนาเองจะบวชเหรอไม่บวชหรอก
นี่มันเด็กร้อง
เอาตายห่าแล้วเอากล่าวเลย
เอ้เอาขวดน้ำหอมหลบไปด้วยขวดน้ำหอม
อะไร อะไรต้องกราบสองเท้า
สองเท้าเดี๋ยว
กราบกี่ที
โอ้โหแล้วกูนั่งแบบเดี๋ยวก่อน กลับทีเดียวมึงจะกลับสักกี่ร้อยทีแล้ว อ่ะ
ต้องพูดอะไรไหมอ่ะ
อยากพูดอะไรพูด
ขอ
พูดเลยพูดซิ
เข้ามาอะไรที่ทำไม่ดีก็อโหสิกรรมให้ด้วย
โอ้โหสกรรมทุกอย่าง ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงแบบเกริกไกร รวย
ร้อยล้านพันล้าน สาธุ
ๆดังนั้น เป็นเช่นนั้น
ไม่ร้องค่ะอย่ามามั่ว
เป็นเช่นนั้น
แม่ร้อง
ไม่ร้องดู
พอแล้ว พอแล้ว รอเช็คทวิตเดี๋ยวลงไปเช็คทวิตก่อนแล้วป่านนี้เต็มทวิตเตอร์
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับทุกคน
เดี๋ยวแคปยอดก่อน ที่ลูกร่ำร้องพอต้องการไออุ่นคือไอ้บุ๊กตอนนี้ค่ะที่ร่ำร้องอยู่
นี่บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนคร
เห็นไหมั
บ เงี้ยว
ไปแล้วไปแล้วทุกคนขอบคุณมากนะเจอกันวันที่14โอ้ยลืมแจ้งข่าวอีกอย่างหนึ่ง
ข่าวอะไร
วันที่30นะคะจะมีงานนะทุกคนรอมาเจอกันได้เลยนะจะเป็น
แฟนมีตอ่ะ
จะมีงานงานหนึ่งนะคะ ที่มีเออนั่นแหละค่ะทุกคนที่มีหนูกับพี่ฟ้านะคะ
รู้กันหมดอะ
เราจะมาเจอกันในวันนั้นนะ โอเค เจอกันวันที่ แต่ว่า14นี้จริงจังมากนะ ต้องมาทุกคนทุกคนทุกคนนะ ค่อยว่ากันที่30ก่อนต่อนะ บ๊ายบาย